ดีค่ะ
ค่ะ พบกับพวกเราสามคน
ผู้ชาย
ชินชิน
แล้วก็ซันค่ะอาชุนเรือเฮ้ย
โอ้ย โหน้ำลาย
โอ้ไม่น่ากินเลยทุกคน วันนี้เราก็จะมากินอาหารญี่ปุ่น
เพื่อนๆลองทายกันสิว่าวันนี้เราจะมากินอะไร นั่นก็คือ
อุนจิ
ฮะ
เฮ้ยไม่ใช่นะทุกคนนั่นก็คือ
ก็คือ
อุนิ
ฮะ
ไม่ใช่แล้วครับนั่นก็คือ อุนิ
แล้วก็จะมีอูนิข้าวญี่ปุ่น แล้วก็แซลมอนนะคะ ซึ่งของ อูนิเนี่ยเขาเป็นนางเอกกับพระเอกที่คู่กันนะคะ
ความจริงไม่ใช่อูนินะครับมันคือ ไข่ทองปลาแซลมอน
ไข่ปลา ใช่
เป็นลำดับเกรดดีเลยนะครับทุกคน
อันนี้มันคืออะไร
ซีอิ๊ว
ซอส ฮะมันคือซอสแบบน้ำจิ้มญี่ปุ่น
แล้วก็มีสาหร่
สาหร่าย
ขออีกรอบหนึ่ง
าย เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยนะครับ
เริ่มทำค่ะ
ก็ เริ่มทำนะครับก่อนอื่น สาหร่ายใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ1แผ่นเลยนะครับแล้วเราก็ต้องตักข้าวญี่ปุ่นนะครับแต่ข้าวเหนียวก็ได้นะครับอร่อยดีเดี๋ยว
ลำเหรอ
เราจะเอาข้าวมาแล้วเราก็ทำเป็นห่ออย่างนี้นะครับอย่างนี้ก็ประมาณ1ช้อนพอนะครับและอย่างที่สองเราก็ต้อง ตักอูนิมาสัก1ตัวประมาณนี้ก็พอนะท่านผู้ชม
หนูไม่เคย
เรากินพร้อมกันนะผู้ชม
แต่ถ้าเราให้ดีเราก็จะต้องตักไข่ด้วยนะครับ
ไข่อะไรคะ
ไข่ปลาคาเรีย
ฮะ ปลาแซลมอน
ปลาแซลมอนนะทุกคนแล้วก็ ซีอิ๊วดำไม่ก็ อะไรนะซอสแม็กกี้ก็ได้นะทุกคน
นี่
มาต่อไป ตาพี่กับน้องผมจะทำบ้างนะครับ
เราก็ได้อูนิมาแล้วนะคะ
เราก็ได้อูนิมาอยู่กับมือแล้วนะครับ
โอ้ยหนูรู้สึกว่ามันเหมือนอุจิเลย
จากอูนิที่กลายเป็นอูจิแล้วนะครับทุกคน
มันหยุยหยุยอ่ะ
อุนจิโอ้
เดี๋ยวเราก็
ลองชิม
จะมาลองชิมรสชาติพร้อมกันเลยนะทุกคนมา
หนึ่งสองสาม
ไม่นะคะ หนูไม่เคยกิน
อือหือ
ไม่มีใครฟัง ไม่มีใครฟัง
Hello,
ไม่มีใครฟัง
it's me.
เป็นครั้งแรกที่หนูกินอูนินะคะหนูยังไม่เคยกินเลยค่ะเรามาลองชิมกันค่ะ
อร่อย เค็ม เค็มค่ะ
เคี้ยวยากมากครับ
ไหนเขาบอกอูนิหวาน ไม่หวานค่ะ
เป็นไง
มันคาวๆนิดนึง
มาม่ามั่ง
เดี๋ยวแม่ผมจะทำบ้างนะครับ
มาม่าจะลองชิมดูบ้างนะคะ
แม่ผม
คุณแม่ก็จะชิมดูนะคะ
ไว้ข้าวก่อน หืมอร่อยมาก
ยัง
เดี๋ยวนะคะ ก็จะเป็นเคยกินครั้งที่สองแล้ว
โอ้มามา เกือบหมดเลย
นี่
ขอดูหน่อยค่ะ ยั่วๆจ้า
ยั่วๆจ้า เหมือนแม่ค้าขายของ
แม่ค้าขายตัว
จะลองแล้วจริงๆอ่ะเป็นคนที่ แม่อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบไข่แซลมอนเท่าไหร่เพราะว่า
อ่าแล้วมาม่าใส่ทำไม
ก็ลองดูอะเนาะใช่ไหมเนี่ยลองดูเอาใกล้ๆหน่อย เริ่มแล้วนะคะจะชิมแล้วนะคะ
เฮ้ย
หนังปัง คำใหญ่เหมือนหนูเลยอ่ะ
อร่อยไหมครับท่านผู้ชมอร่อยไหมครับหมาม่า
เค็มไหม เอาตรงๆเค็มไหมคะ เงียบ
ก็จะมีความคาวนิดนึง แต่ก็มารู้แล้วมันเค็มเพราะอะไร แซลมอน
เห็นไหม หนูบอกว่าเค็มเพราะไอ้นี่
นี่มันจะหวานหวาน
ก็ รสชาติอูนิก็ถือว่า
หวานหวานเค็มๆเนาะ
หวานๆเค็มๆนะครับ
แต่ก็อร่อยนะ
คาว คาวนิดนึงมันคาว
ใช่ครับ แต่ ถ้าลองกินเปล่าๆเดี๋ยวผมจะลองกินสักหนึ่งอันนะครับ
เดี๋ยวลองกินรสชาติเปล่าๆดู
อาจจะแบบรสชาติดีหรือเปล่า
หนูไม่อยากชิมแล้ว
ดีกว่าไหม รสชาติไม่ค่อยอร่อยเลยนะทุกคนรสชาติอูนิเปล่าๆนะครับแต่ถ้ามีซอสด้วยอาจจะอร่อยนะครับ
ไหนชิมหน่อยชิมหน่อย
ก็รสชาติอูนิที่ผมกินไปเมื่อกี้นะครับก็จะคาวๆนะครับไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเอามากินกันข้าวกับ กระดาษ
ฮะ สาหร่าย
สาหร่ายนะครับทุกคนแล้วก็มีน่าจะเติมซอสลงไปสักนิด
แล้วก็ไข่
น่าจะ อร่อยมากเลยนะครับแต่ถ้ากินเปล่าๆแนะนำไม่ควรกินนะครับแต่ถ้าคนที่ชอบก็
ไม่แต่ว่า
กินได้นะครับ
บางร้านก็อาจจะอร่อย มันแล้วแต่ร้าน
กลิ่นก็จะคล้ายเหมือนแบบ หอยอะไรนะครับท่านผู้ชม
หอยนี่
หอยกาบแคงเฮ้ย
ฮะ
มาม่าหอยอะไรนะไอที่เป็น คีบสีน้ำเงินน้ำเงินนะครับ
หอยแมงภู่เหรอ
หอยแมงภู่ครับกลิ่นเหมือนเป๊ะเลยครับ
อันไหน
อูนิ
อันที่สอง
นี่ผมก็จะมากินอีก ไอ้ก็คือ
อุ้ยเหมือนอยู่นะหอยแมงภู่
แล้วก็ใส่อันนี้นิดนึง
อุ้ยหมดเร็วแท้
สาหร่ายมีน้อย
เนี่ยผู้ตึง ต่อมานะคะเราก็จะมาใส่ไข่ปลาแซลมอนนะใส่ประมาณนี้นะคะ
วะ
โดนมือ
เมื่อกี้ที่หนูกินอร่อยกว่าคำแรกค่ะ
แล้วก็ใส่ซอสอุ้ยเยอะไหม ซอสให้มันทั่วอย่างนี้นะคะ
ได้เลยครับเดี๋ยวผมตอนนี้ผมก็ได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองชิมดูนะครับรอบนี้จะใส่ซอสเยอะหน่อยนะครับมาดูกันว่ารสชาติจะเปลี่ยนไหมครับท่านผู้ชม
มันจะอร่อยขึ้น อุ๊ย เป็นยังไงบ้าง
นี่นะคะของหนู
เป็นยังไง
เดี๋ยว หนูมัดให้มันเหมือนแบบสาหร่ายนะเราชิมกัน
อืม
บอกเลย เค็มจัด เค็มจริง ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เค็มจัด